พระคาถามนต์เรียกหัวใจ พระคาถาบทนี้ภาวนาประสบเนตรดีนักเล โอมพระเนตรลิงเลไปตองเป็นบ่วงโครงตองตานาง เนตจะพันทังกายะพันทังอาคัตชายะอาคัตชาหิ เอามือปองหน้า พอลมให้ข้าวตาเราจึงประสบเนตรดีนักเล เลวาคาถาดังนี้ โอมพระเรงจับแสงพระหลัก พระจันทร์ทือจักพระหลักจับตา อีไอตรงนี้ให้ใส่ชื่อ จงมาข้าวตาสวาหะ โอมพระเนตรมึงเลมาจักขุยันตาชิวห้ายันติ พระคาถาจับมือยิ่ง ภคินีดูก้อนนองยิ่งตะวังอันวาเจ้า ขันห้าหิจงทื่อเอา ติวังสึงข้อมือ ทับหั่งจงรักมัน มะมะตามมา ท่ามะซา ด้วยกำลังเจตะโซแห่งจิตรัก อิทะกา ในการละบัดนี้ อิชะเจตะโซ ทับหั่ง ขันห้าหิ ท่ามะซาเสกใส่มือเจ็ดที จึงเสกคาถานี้อีกเจ็ดที กำไว้ แล้วภาวนาในใจเมื่อจะจับมือจึงเบออก จับมือเข้ามิโรงเลย พระคาถาดัดกาม หนังกระดานแผ่นเดียวกัน คลึงมะนาวก็ได้การพลูก็ได้ดัดกามยิ่ง ถ้ายิ่งคัดระดูเสกน้ำมันให้กินจะให้เลพระคาถาว่าดังนี้ อุปพังซา อุปัจจติ